เดี๋ยวก่อนค่ะ ห้ามใครลงจากรถเด็ดขาด ลุงคะช่วยปิดประตูด้วยค่ะ หนูต้องจับโจรที่ขโมยกระเป๋าสตางค์ให้ได้ก่อน
โอ๊ย คุณคะ คุณห้ามคนอื่นลงจากรถไม่ได้
ตามกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ผู้ใดพบผู้อื่นตกอยู่ในภยันตราย แล้วช่วยได้แต่ไม่ช่วย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตอนนี้มีโจรอยู่ในรถ ถ้าลุงไม่ช่วยเนี่ยหนูจะถือว่าลุงฝ่าฝืนกฎหมายนะคะ ไปเลยค่ะ ไปโรงพักสิคะ ไปเลยค่ะลุงเร็วๆ
คุณครับเงียบก่อนนะครับคุณใจเย็นก่อนนะครับ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ เราทำตามหน้าที่นะครับ
ผมอะค้นกระเป๋าทุกคนให้แล้วแต่ไม่เจอกระเป๋าเงินของคุณเลยนะครับคุณแน่ใจนะครับว่าคุณไม่ได้ทำหล่นไว้ที่อื่น
ก็แน่ใจสิคะ หนูยังหยิบกระเป๋าขึ้นมาจ่ายเงิน
อุ๊ย โทษ
อุ๊ย
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ นายนั่นแหละ โจร
ผมเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง นายตั้งใจชนฉัน แล้วก็ฉวยโอกาสกรีดกระเป๋าฉันใช่ไหม มุกเก่าๆแบบนี้ใครๆก็รู้ รีบสารภาพมาแล้วก็เอากระเป๋าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
อ่าเฮ้ยเฮ้ยมโนใหญ่แล้วครับพี่ผมเนี่ยนะจะเป็นโจรได้ยังไง
ยังจะมาปากแข็งอีก ฉันจำรายละเอียดได้หมดเลยนะ
อ๋อ ความจำดีขนาดนั้นเชียวเหรอครับ
ก็ใช่ไง นายชนฉันตรงนี้
เราชนกันตอนกี่โมงครับ
ก็ ประมาณบ่ายสามโมง ไม่เกินสามโมงสิบ
บ่ายสามยี่สิบเจ็ดนาทีต่างหากแล้วครับ แล้วคนขับชื่ออะไรครับเลขประจำตัวเขาคืออะไร อ่ะถ้ายากไป ใครนั่งข้างพี่แล้วเขาแต่งตัวยังไงครับ
รายละเอียดแบบนั้นใครจะไปจำได้
แต่ผมจำได้ไง คนขับชื่อสุรพลเป้าโตเลขประจำตัวคือหนึ่งหกสองศูนย์ห้าหนึ่งแปดส่วนคนที่นั่งข้างพี่เป็นผู้หญิงวัยรุ่นใส่เสื้อสีขาวผมยาวใส่หูฟังสีขาวแล้วก็มีกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลครับ
ไม่เห็นมีเลย ผู้หญิงผมยาวใส่หูฟังสีขาวอะ มั่ว
ตอนนั่งบนรถเมล์นี่ นั่งข้างพี่คนนี้ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับ แค่คนนั่งข้างๆพี่อ่ะพี่ยังจำไม่ได้เลย แล้วจะเชื่อคำพูดพี่ได้ไง
ใครจะไปจำได้อะ น้องก็จำได้นิดๆหน่อยๆ ทำมาเป็นพูด
ได้ งั้นผมจะพิสูจน์ให้พี่เห็นว่าจำได้จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง
อุ๊ย
อยู่ตรงนี้ครับ กระเป๋าถูกกรีดก่อนที่เราจะชนกัน แปลว่าถูกกรีดก่อนขึ้นรถ อาจจะเป็น ที่ป้ายรถเมล์ โจรใส่แจ็คเก็ตยีนใส่กางเกงสีดำ ใส่นาฬิกาข้อมือสีดำที่ข้อมือด้านซ้ายเขาไม่ได้ขึ้นรถมาด้วยครับ แต่เขาขึ้นบิ๊กไบค์ ทะเบียนห้ากไก่ทอถุงกรุงเทพมหานครสี่สามหนึ่งแปด
เออ เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวกูไปกินข้าวก่อน
กำลังจะไปกินข้าวที่ร้าน
ที่ร้านมารีน่าไง
เจอกันที่ร้านมารีนา
สร้างเรื่องเก่งเนาะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่น้องพูดมันคือเรื่องจริง น้องอาจจะพูดเพื่อเป็นข้ออ้างแก้ตัวก็ได้
หมวด นี่มันรถทะเบียนคันที่ถูกขโมยเมื่อสองวันที่แล้วนี่ น้องเขารู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้อะรู้ได้ไง
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คนร้ายเนี่ย ก็อยู่ที่นี่ด้วย
เฮ้ยอยู่ที่นี่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีด้วยเหรอ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย
โจรคนนั้น คือคนนี้ครับ
ไอ้นี่มันโจรลักขโมยนี่ มีคดีติดตัวตั้งหลายคดี
หมวดครับ สายตรวจแจ้งมาว่าเจอรถที่คนร้ายขโมยไปแล้วครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่ร้านมารีน่าครับ
สุดยอดว่ะน้อง